คุณลูกค้ามาที่ร้านแซ่บอินดี้บ่อยไหมฮะ
มาบ่อยค่ะ
มาบ่อยเลยเหรอฮะ
ใช่บ่อยมากเลย
ชอบอาหารเมนูอะไรที่นี่ไหมครับผม
ขาหมูไงขาหมูเยอรมันน่ะใช่
ขาหมูเยอรมัน
The best เลย
มีอย่างเดียวเองเหรอ The best มาเที่ยวที่เนี่ย มีความประทับใจอะไรบ้างเราถึงมาบ่อย
อาหารดีดนตรีเพราะ take care ดี
โอเค
เราทุกอย่าง
สุดยอดเลยชอบทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่เลย
ขอบคุณมากเลยครับผมเฮียมาที่นี่บ่อยไหมฮะร้านแซ่บอินดี้เนี่ย
มาไม่บ่อยครับมาทุกวันครับ
<laughs> ไม่บ่อยแต่ทุกวัน
ครับผม
มาเท่าไหร่ต้องเจอตลอดใช่ไหมเราเนี่ย
แน่นอนแหละครับผม
ชอบกินอาหารอะไรฮะเฮีย
ส้มตำหัวทอดหมูสามชั้นทอดไข่ตุ๋น
มาทุกวันเนี่ยประทับใจอะไรบ้างเนี่ยที่มา
ชอบมานั่งไงคนเยอะดีบรรยากาศดีนั่งสบาย
คนเยอะดีบรรยากาศ โอเคดนตรีเพราะ
อาหารเอาตีเพราะอาหารถูก
อาหารถูกขอบคุณมากเลยครับเฮีย
ครับผมสวัสดีครับ
เรามาที่นี่บ่อยกันไหมฮะ
มาครั้งแรกหมดเลยค่ะ
แล้วถ้ามาที่เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยเมนูอะไรที่มาแล้วสั่งแล้วชอบกินครั้งแรกเลยนะ
แดดเดียว
หมึกแดดเดียว
ใช่หมดไปแล้ว
แล้วอะไรอีกอ๋อหมึกแดดเดียวมีสามชั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
มียำ
ยังไม่ได้กินเลย
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยแต่ต้องอร่อยเห็นหน้าตาต้องอร่อยละ
ก็อร่อยไปเยอะแล้ว
ใช่โอเคอร่อยใช่ไหมมาที่เนี่ยวันแรกเนี่ยประทับใจไหมมาเนี่ย
ประทับใจอาหาร
ประทับใจอาหารเนาะ
พนักงานดูแลดีมาก
พนักงานดูแลดีมากใช่ไหมพนักงานหล่อใช่ไหมดูแลดี
ใช่
เรามาร้านแซ่บอินดี้เนี่ยบ่อยไหม
บ่อยมาก 4-5 ครั้งเลยนะ
เมนูอะไรที่เราชอบที่นี่มากที่สุด
สามชั้นทอดป่ะ
ติดมันอะเราติดมันใช่ไหม
ใช่
สามชั้นทอดน้ำปลาเลยประทับใจอะไรในร้านแซ่บอินดี้ใจอะไรไหม
ใช่ บรรยากาศนะคือไม่ค่อยวุ่นวายเพลงเพราะใช่
บรรยากาศแล้วอะไรอีกครับ ดนตรีดี เพลงเพราะ
ใช่
ชอบนักดนตรีเลยมาบ่อย
เออแต่ดนตรีด้วย
โอเคโอเค
ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันเหงาทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
ก็ความน่ารักของเธอ อยากจะแยกเธอกับเขาความน่ารักเธอทำให้ฉันเจ็บ เห็นเธอ กับเขาแล้วมันเศร้า บอกตัวเองว่าไม่เอา อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าไปยุ่ง